สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันนะครับ ช่อง Dang samwa ตีแสกหน้าการเมืองไทย ในวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ตามเวลาดีเวลานัดหมายครับนะ ขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง Dang samwa ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณสำหรับท่านที่นะครับนะ สนับสนุนทางช่องมาครับ นะค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตครับนะ <coughs> ค่ากาแฟครับนะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ นะช่อง Dang samwa ตีแสกหน้าครับ ตีทุกประเด็นครับ ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมครับ เพราะว่าเราพูดความจริงนะ เพราะว่าเราถูกปล้นอำนาจไปครับ ประชาชนเลือกมามันก็ปล้นอำนาจไป ใช้องค์กรเถื่อนๆองค์กรโจรครับนะมาจัดการกับประชาชนได้ยังไงครับ ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ นะกฎหมายมันต้องมาจากประชาชนครับ นะ โดยเฉพาะแบ่งแยกกัน3อำนาจชัดเจนบริหารตุลาการนิติบัญญัติครับ แต่เอาอำนาจ ตุลาการนะครับ นะมาขี่คอนะครับมาทำร้ายนะครับ บริหาร นะครับ นะนิติบัญญัติได้ยังไง อย่างนี้เรายอมไม่ได้ครับเพราะว่าเรารู้เท่าทันพวกมันครับ นะเพราะว่าเราหูตาสว่าง มึงจะมาเอากฎโจรนะครับประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ มึงเอากฎหมายจากนะครับกากโจรปล้นชาติมาปกครองประชาชนได้ยังไง แล้วมึงเอากฎหมายออกด้วยพวกโจรมาตัดสินนะครับประชาชนได้ยังไง ไอ้พวกชาติหมาครับ นะนี่คือสิ่งที่ช่อง Dang samwa ครับ เราไม่ยอมกับคนกลุ่มนี้ครับนะเพราะว่าเรารู้สันดานพวกมันไงคือเอาเปรียบ <coughs> คืออยากมีอำนาจอยากได้อำนาจครับแต่ไม่ยอมรับการเลือกตั้ง นะครับไม่กล้าลงเลือกตั้ง เห็นหรือยังครับอย่างไอ้ประยุทธ์มันอยู่มา10 ปีครับไอ้ตัวนี้มันเคยลงเลือกตั้งไหมครับ นะมันเคยลงเลือกตั้งไหมแต่ มันอยากเป็นนายกครับแต่มันอยากมีอำนาจ แต่มันไม่มีน้ำยาครับไม่มีปัญญาในการที่ลงเลือกตั้งครับ เหมือนกับมันไม่ให้เกียรติประชาชนครับ ในเมื่อพวกมึงไม่ให้เกียรติกูแล้วกูจะให้เกียรติมึงได้ยังไงล่ะครับ นะในเมื่อพวกมึงไม่ยอมรับพวกกูแล้วกูจะยอมรับพวกมึงได้ยังไง นี่คือสิ่งแนวทางของช่อง dang samwa กัดการต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยครับนะ ช่องแรกของผมก็ออกอากาศตี 5ครับเป็นประจำทุกวันนะครับติดตามนะครับสดๆนะครับ นะไลฟ์สดนะแต่ตัวนี้ออกเป็นนะครับวิดีโอนะครับ ก็ฝากติดตามเช่นกันนะครับ นะน้ำท่วมใต้ครับ นะน้ำท่วมใต้ นะครับเพราะว่า ผมเคยพูดนี่แหละครับว่า ถ้าไม่มีรัฐประหารคนใต้จะไม่ตายครับ จะไม่โดนน้ำท่วมขนาดนี้ เพราะว่าท่านยิ่งลักษณ์วางแผนนะครับ นะคลอดโครงการมานะครับบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านครับ แต่โดนไอ้ประยุทธ์เนี่ยครับ มันล้มโครงการครับมันก็ทำให้พี่น้องนะครับ นะพี่น้องคนใต้ต้องโดน ชะตากรรมครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยครับ <coughs> มันต้องการคือ มันจะแก้ปัญหาองค์รวมไม่ได้ครับ มันต้องการแจกถุงยางชีพครับ นะเพื่อให้ประชาชนไม่ลืมพวกมันแค่นั้นเองครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า สถานการณ์ของโลกมันเปลี่ยนไปครับ นะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะว่า ความร้อนเนี่ยมันนะครับมันละลายน้ำแข็งได้ครับ ความร้อนมันมากขึ้นนะครับนะนี่คือสิ่งที่ นะครับหลายๆประเทศก็โดนมาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโด นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นนะครับ นะประเทศหลายๆประเทศ ที่มีผลกระทบนะครับจากภัยธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับ นะไม่ว่าจะเป็นศิลปินอย่างนี้ศิลปินก็โดนมานะแต่ทำไมครับ ทำไมประเทศไทยถ้ามีรัฐบาลอย่างอุ๊งอิ๊งยังอยู่ครับจะไม่มีคนตายมากขนาดนี้ นะคืออพยพไงครับอพยพออก เพราะว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาในประเทศเพื่อนบ้านเราโดนมาแล้ว นะคุณจะไปรอจนน้ำมิดคอแล้วคุณจะบอกว่าโอ้ยอพยพ 100% อย่างนี้มันไม่ได้ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดีครับแต่ถ้าคุณเลือกผิดมาเนี่ยครับนะเราก็ นะครับต้องรับชะตากรรมไปครับเพราะว่าบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าตายร่วมพันนะครับ แต่ทางสาธารณสุขนะครับนะไม่กล้าเปิดเผย ตัวเลขจริงปกปิดนะครับนะ ปกปิดเพื่อที่จะเบี่ยงเบนในการนะครับเยียวยาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะพยายามปกปิดแต่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกเป็นคนพื้นที่เป็นคนหาดใหญ่เป็นคนสงขลานะครับท่านก็รู้จัก นะครับผู้นำท้องถิ่นเยอะนะครับในการต่อสายในการพูดคุยครับรู้จักพื้นที่รู้จัก นะครับนะ รู้จัก รู้จักพื้นที่นะครับนะกับ หลายๆช่องทางนะครับนะของบิ๊กโจ๊กก็เลยว่า ตัวเลขของรัฐบาลเปิดเผยออกมามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับ นี่แหละครับคือความพูดผิดพลาดของพรรคส้มนะครับ พรรคส้มเน่านะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับ พรรคส้มเน่าพรรคนะครับ พรรคกระท่อมกัญชาครับนะหลายๆพรรคการเมือง ล้มรัฐบาลที่เขามีฝีมือที่เขามีความรู้ความสามารถมีตำนาน ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยครับ นะมันก็ได้รัฐบาล แบบนี้มาครับ ไม่สามารถที่แก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ครับ นะต้องไปโทษนะครับส้มเน่าครับที่มันไปยกมือให้กับ รัฐบาลอนุทินนะครับที่มาสร้างปัญหานะครับไม่แก้ปัญหาไม่ป้องกันปัญหาไม่รอบรู้ปัญหานะครับ ทำให้ประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นพันนะครับ นะ <coughs> นี่คือสิ่งคนใต้จะต้อง นะครับเอาไปศึกษาเรียนรู้นะครับว่าท่านจะเลือกผู้นำแบบไหนครับสสนี่สำคัญนะครับความเป็นความตายความอยู่ดีกินดีคือสสนะครับไม่ใช่ว่าเลือกใครเข้าไปก็ได้นะครับ เลือกใครเข้าไปก็ได้ก็ตายเห็นไหมครับนี่ตายนะผมบอกไว้ก่อนว่าโครงการบริหารจัดการน้ำพรรคการเมืองแต่ละพรรคมีไหมครับ มีไหมครับพรรคประชาธิปัตย์มีไหมนโยบายที่โครงการบริหารจัดการน้ำเนี่ย 350,000 ล้านมีไหมครับ นะพรรคภูมิใจไทยมีไหมส้มเน่ามีไหมครับ พี่น้องต้องนะครับนะตั้งคำถามให้กับตัวเองนะครับก่อนที่จะเลือกนะครับ นะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เงินเยียวยาถุงยังชีพครับมันไม่จบไงครับ มันมีคนตายไงครับคนตายมันเยียวยาอะไรมันก็ไม่ชดใช้ไม่เพียงพอนะครับ นะก็อยากฝากคนใต้ต้องมีสตินะครับในการเลือกสส เลือกเพื่อไทยให้หน่อยได้ไหมครับ นะสักคนหนึ่ง นะ เลือกทั้งภาคได้ไหม30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นตำนานแล้วครับพี่ที่คนได้รับสิทธิ์ ได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลครับเป็นเพราะทักษิณครับให้ท่าน นะประชาธิปัตย์เนี่ยครับที่บอกว่าโอ้ยนะครับ กาแฟแก้วเดียวไม่เคยเลี้ยงใครไม่เคยโกงไม่เคยซื้อเสียงครับเป็นไงครับท่านได้อะไรผมถามหน่อย ท่านได้อะไรครับใต้พัฒนาไหมครับเป็นนายกสองสมัยครับยังมากันแน่กันแหนพรรคเพื่อไทยอยู่ครับว่าโอ้ยเลือกปฏิบัติไม่ช่วยเหลือทางใต้ครับ และเป็นไงครับนะชวน <laughs> ไม่ช่วยเหลือคนใต้ครับช่วยเหลือแต่คนภาคอื่นครับแล้วเป็นไงครับภูมิใจไทยช่วยนะครับช่วยให้ตายครับ นะแล้วเป็นไงมึงงามหน้าไหมล่ะ <laughs> งามหน้าไหมครับที่มึงนะครับนะผู้นำทาง จิตวิญญาณของพวกมึงนะครับนะเป็นไงนะโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย เห็น รู้เช่นเห็นชาติแล้วใช่ไหมว่าฝีมือ มันทำให้มึงภาคภูมิใจใช่ไหมอย่างนั้นภาคภูมิใจแต่ถ้าเป็นทักษิณนี่เลือกปฏิบัตินะครับพรรคสองมาตรฐานนะครับปราศัยแต่ละครั้งโชว์โง่ครับแต่ตัวเองเป็นรัฐบาลสองสมัยไม่เคยทำครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ทักษิณขายหุ้นนะครับ ขายหุ้นบริษัทตัวเองครับพี่น้อง ติดคุกครับ ติดคุกโดนยึดทรัพย์โดนปล้นทรัพย์ครับ 46,000 ล้านครับ แต่ส่วนครับขาย นะครับทรัพย์สินของชาติเลยนะครับ นะนี่ ต้มยำกุ้งครับปี 40 นี้นะครับ นะปลสครับอมเรศศิลาอ่อนครับ นะตั้งอมเรศศิลาอ่อนครับมาเป็นประธานปลสนะครับรวบควบรวมครับทรัพย์สินปลสที่เจ๊งครับกู้เงินมาไม่มีเงินให้เขาเขาก็ยึดครับ นะมาทำแล้วเจ๊งครับกู้เงินแล้วก็มาสร้างบ้านจัดสรรแข่งกันสร้างคอนโดแข่งกัน เล่นหุ้นนะครับกู้เงินมาระยะสั้นลงทุนระยะยาวครับเจ๊งครับขายไม่ออก หมู่บ้านจัดสรรเต็มครับสมัยนั้นครับฟองสบู่เลยแตกครับนะทำแล้วขายไม่ออกไงนะกำลังซื้อมันก็มีแค่นั้นครับแต่กู้เงินมาถูกๆเปิด BIBS ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับ สร้างปัญหาให้กับประเทศชาตินะครับทำเจ๊งแล้วก็ขายครับมาขายเองครับไล่ชาวลิตออกไปตัวเองมาขายครับ นะไล่ขับไล่ชาวลิตแต่ตัวเองทำไว้ครับเป็นระเบิดเวลาช่วงชาวลิตพอดีครับ นะช่วงชาวลิตพอดีครับเป็นลูกโป่งครับฟองสบู่เลยแตกครับเจ๊งครับ เลิงชัยมรกนนท์ครับเอาไม่อยู่ครับผู้ว่าการแบงก์ชาติขนาดนั้นครับเปิด BIBF ให้เงิน เสรีเข้ามาครับไม่ได้ ลอยตัวค่าเงินบาท อัตราค่าแลกเปลี่ยนตายตัวครับท่านผู้ชม นะ1 ดอลลาร์ต่อ25 บาท เงินไหลเข้ามาฟองสบู่แตกครับ จากบาทนะครับจากดอลลาร์นะครับ25 บาทขึ้นไป50 กว่าบาทครับ เกือบ60 บาทครับเงิน ค่าเงินมันอ่อนครับเจ๊งครับประเทศคนที่เป็นหนี้ต่างชาตินี่ตายเลยครับ อย่างประชัยเลี้ยวพารัตอย่างนี้ครับนะ <laughs> คืนเดียวครับหนี้ท่วมตัวครับนะ ไม่กี่เท่าครับท่านผู้ชม นะเท่ากว่าครับนะจาก1 ดอลลาร์25 บาทขึ้นมาเป็นนะครับ นะ เกือบ60 บาทครับเห็นหรือยังครับ เลิงชัยมรกนนท์ก็เอาเงินคลังครับเอาเงินนะครับสำรองไปสู้ค่าเงินบาท เจ๊งครับ หมดตัวหมดคลังครับ ต้องขายประกาศขายทรัพย์สิน56ไฟแนนซ์เนี่ยครับ นะเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นรถยนต์ครับนะเป็นไฟแนนซ์สมัย56ไฟแนนซ์นะครับท่านผู้ชมพี่น้องจำได้ไหม แต่ชวนขายนะครับขายปลสครับ มูลค่า800,000 ล้าน ขาย150,000 ล้านครับ ขาดทุนไป600,000 กว่าล้าน นะ ไม่มีหมาตัวไหนติดคุกสักคนครับผมถามขบวนการยุติธรรมประเทศไทยนะครับ ผมถามเลยนะ ผมถามอัยการสูงสุดคนปัจจุบันนี่แหละครับไอ้ ที่มัน เอานะครับ คดี112ท่านทักษิณศาลยกฟ้องมาแล้วครับ ไป นะครับไปอุทธรณ์ใหม่ มติ10-2ครับไม่อุทธรณ์ครับ มันก็นั่งเป็นรองประธานอัยการอยู่รอง <coughs> อัยการสูงสุดขนาดนั้นมันก็ยกมือไม่เห็นด้วยครับแต่ตัวนี้มันจะเอาไปอุทธรณ์ต่อครับ กูก็อยากจะฝากเรื่องนี้ครับคดีมันหมดอายุความไปแล้วครับอมเรศศิลาอ่อนก็ศาลจับสั่งจำคุก2 ปีครับ ปรับนะครับ สั่งจำคุก3 ปีครับ ความเสียหาย800,000 ล้านครับ นะปรับ 20,000 ครับ <laughs> คดีนะครับ ไม่ติดคุกครับรอลงอาญา ในฐานะทำความเสียหายให้ประเทศชาติได้มากขนาดนั้นครับ เห็นหรือยังครับ นะผมจะเปรียบเทียบ2 คดีนะ ไอ้สนธิบุญยกลินเนี่ยหมาซีแม่มึงดูหน่อยครับไอ้แก้วสัน นะที่มึงใส่ร้ายบอกว่าทักษิณขาย หุ้นไม่เสียภาษีครับ นะ ไอ้ชวนไอ้ทารินนิมมานเหนินนั่นขายชาติครับ ไอ้เลิงชัยมลกนนท์อย่างนี้ครับเป็นแบงค์ชาติขนาดนั้น มีหมาตัวไหนรับผิดชอบไหม มีหมาตัวไหนรับผิดชอบไหมทักษิณขายบริษัทของตัวเองครับ เทมาเซกน่ะขายในตลาดหุ้น ให้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่ามีกฎหมายตั้งแต่ นะครับพระราชบัญญัตินะครับหุ้นภาษีตลาดหุ้นครับตั้งแต่2517 การซื้อขายมาก็เป็นนะครับ 3.3 ล้านล้านแล้วไม่มีใครเสียภาษี แต่ทำไมท่านทักษิณต้องนะครับต้องบังคับให้เสียภาษีทั้งที่กฎหมายไม่มีครับขายหุ้นนะครับ นะโอนหุ้นในลูกมันก็บอกซุกหุ้นพวกหมาซีแม่พวกนี้ นะแต่ชวนขายชาติเลยครับทรัพย์สินปลส คือสมบัติของ56ไฟแนนซ์ที่ล้มบุญฟูกครับ บริษัทเจ๊งแต่ตัวเองรวยครับช่วยคนรวยครับไม่ผิดกฎหมายครับ แต่ถ้าช่วยคนจนอย่าง ยิ่งลักษณ์ช่วยชาวนานั่นติดคุกอีก <laughs> หมาที่แม่เมื่อกระบวนการที่ทำมาหมางี้มีได้ยังไงครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมถึงต่อสู้กับพวกมันครับ นะ ต่อสู้กับพวกหน้าด้านหน้าหมาครับเอาแต่ได้นะครับ นะเห็นภาพหรือยังครับ พรรคเพื่อไทยก็นะครับ นะจะเปิดสภาแล้วครับ นะเปิดสภาแล้ว นี่แหละครับผมถึงอยากจะฝากว่าทำไมนะครับกูจะถามนะไอ้ นะครับอิทธิพลแก้วทิพย์ เรื่องนี้มึงต้องเอาไปไต่สวนใหม่นะ เรื่องปลสต้องยึดทรัพย์สินนะครับ ไอ้ชวนไอ้ธานินทร์มาเหมินครับ ไอ้เรืองชัยมะละกนนท์ครับ นะเหมือนกับยึดทรัพย์สินท่านทักษิณเนี่ยอาทิ นะครับนั่นขายบริษัทตัวเองครับต้องติดคุกต้องตัวเองต้องมาติดคุกครับ นะมาติดคุกแล้วก็เดินยึดเงินโดนเก็บภาษีอีก แต่ชวนนี่ขายชาติได้ตังทอนครับขายสมบัติปลสได้ตังทอนอีกครับ ขายให้จอร์จซอรอสนะครับนะ กองทุน INS กองทุนระหว่างประเทศครับนั่นเห็นเนี่ยครับ <coughs> ขบวนการยุติธรรมมันต้องยุติธรรมครับ นะรัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้องค์กรอิสระต้องทำหน้าที่อิสระปราศจากการครอบงำใดๆครับ ต้องโดย <coughs> ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ โดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับ นะไอัยการสูงสุดคนปัจจุบันเนี่ยมึงสุจริตเที่ยงธรรมหรือยัง นะคดีเขาใหญ่คดี นะครับ นะสวหัวมึงว่าไง นะครับมึงต้องย้อนมาใหม่ให้หมดนะถ้ากูยังอยู่นะกูจะนะครับกูจะขุดมึงทุกวันครับ นะถ้ามึงไม่ทำตรงนี้มึงก็หมาล่ะครับมึงไม่ใช่คนแล้ว นะมึงไม่ใช่คนแล้วครับคนก็ไม่ใช่คนไทยครับ นะถ้าเป็นคนไทยมึงต้องรู้นะครับว่าสังคมเขาจับตาอยู่เรื่องปลสนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับขายหนี้เน่าปลส ให้กับที่ปรึกษาระหว่างประเทศครับ โครงการ IMS จอร์จสล็อตครับพี่น้อง นะธาริศเพ็ญดิตเป็น อธิบดี DSI ติดคุกครับ นะเพราะ คดีปลสนี่ครับ นะเห็นภาพหรือยังครับแต่อมเรศศิลาบอกว่าเป็นคนดีครับ นะแต่ทักษิณเนี่ยเป็นคนชั่วครับนะ <laughs> เป็นคนชั่วครับช่วยเหลือพี่น้องคนไทยเป็นคนชั่วครับนะที่เอาเปรียบคนไทยนี่เป็นคนดีครับนะผมก็ยังงงเหมือนกันครับท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังมึงต้องเอามายึดทรัพย์ให้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีร้อยศพบาดเจ็บ 2,000 คดีโรงพักล้างครับ นะคดีฮบเบลอย่างนี้มึงต้องเอามานะครับนะ มึงเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามึงจะมายัดคดีให้ทักษิณอย่างเดียวครับ เพราะว่าทักษิณเนี่ยนะครับนะต้องเข้าใจว่าทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนครับ แต่พวกมึงเสียผลประโยชน์เลยพวกมึงนักทับไว้อยู่ รักษาพวกมึงแต่ไม่พัฒนาครับ นะไม่พัฒนาแต่ทักษิณนี่มาพัฒนาครับมาปราบยาบ้านะ มาปราบกระท่อมกัญชาครับ ทักษิณเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินครับท่านผู้ชม ผิดกฎหมายครับ พี่น้องลูกหลานของเราปี 47 เนี่ยได้ทุนการศึกษา1ทุนต่อ1ตำบลครับไปเรียนต่างประเทศครับจบด็อกเตอร์มาเพื่อมาพัฒนาประเทศนั่นคือแนวคิดของทักษิณครับ นะ1,000 คนครับมีด็อกเตอร์1,000 คนแล้ว นะถ้าพวกหมาซี่แม่มันไม่ล้ม รัฐบาลทักษิณก่อนนะครับ โดยเฉพาะไอ้เขายายเที่ยงครับไอ้เหี้ยตัวนี้มาเป็นนายกไง นะ <laughs> เหมือนจ่ายักษ์พูดนั่นแหละครับ จ่ายักษ์ที่จะคาร์บอมที่แยกบางพลัดนะท่านผู้ชม นะจ่ายักษ์บอกว่าถ้าฆ่าไม่ตายก็ยึดอำนาจ ทักษิณรู้แม้กระทั่งครับ นะเขาก็ห่วงทักษิณนะทีแรกมันจะเอา RPG ครับบ้านจันทร์ส่องหล้าครับ เอา RPG ไปลงครับ นะ แต่มันก็นะครับถ้าไปลงก็ตายทั้งครอบครัวไง นะมันก็ยังมีใจเมตตาว่าโอ้ย คุณหญิงอ้อพร้อมลูกๆอย่างนี้ครับนะเขายังมีเมตตาอยู่นะ คนที่ถูกใช้งานไปให้จัดการกับบ้านทักษิณเนี่ย นะจะเอา RPG ลงครับ มันถึงขนาดนั้นนะไอ้เปรมเนี่ยไม่ธรรมดาครับ มันจะฆ่าครับนะเพราะว่ามาทุบหม้อข้าวมันไง นะมาอุดรูรั่วไงครับพวกมันโกงพวกมันหาแดกไม่ได้นะ อย่างเครื่องบินอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ ท่านทักษิณเอาข้าวไปเปลี่ยนแล้วนะไม่เอาเงินสดเงินสดมีตังทอนไงครับเอา barter trade เลยครับแลกเปลี่ยนสินค้าเลย นะเห็นหรือยังเข้ามาปฏิรูปข้าราชการไงเมื่อก่อนข้าราชการเป็นนายประชาชนแต่ตอนท่านทักษิณเข้ามาพวกมันเป็นขี้ข้าประชาชนครับ <laughs> ยังต้องใช้กูนะรับใช้กู เห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชมนี่คือความอยุติธรรมครับเราต่อสู้ คนเสื้อแดงต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องชาวใต้นะครับนะถ้าอยากตายเยอะๆก็เลือก นะครับพรรคสีน้ำเงินเข้าไปเยอะๆนะครับโดยเฉพาะอภิสิทธิ์นะเข้าเลือกเข้าไปครับ นะเลือกเข้าไปพี่น้องก็นะครับ การแก้ปัญหายั่งยืนเกี่ยวกับป้องกันน้ำท่วมไม่มีครับหาดใหญ่ต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นระบบโบราณเครื่องสูบน้ำนะครับนายกแป้งยังบอกเอาอยู่เอาอยู่ครับ เอาอยู่ไม่ต้องอพยพครับเป็นไงล่ะครับ <laughs> นายกแป้งเนี่ยหายไปเลยครับท่านผู้ชม นะเราก็ได้เห็นนะครับว่าพฤติกรรมของคนในตรงนั้นนะครับ โดยเฉพาะยิงมูลนิธิยิงอะไรครับที่ไปช่วยเหลือครับปล้นข้าวมูลนิธิเพื่อไปขายนะครับไม่ใช่ไปแจกนะปล้นแล้วไปขายต่อ นะครับนะยาบ้าเต็มครับนะที่ยิงปืนออกมาใส่เจ้าหน้าที่ครับ นะเพราะว่ามูลนิธิจะไปเห็นนะครับก็ยิงออกมาครับ ที่เข้าไม่ได้เขต8เพราะอะไรครับยิงทั้งนั้นเลยครับ นะไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านอะไรโดนปล้นหมดครับถ้าพี่น้องอยากเห็นสังคมเป็นแบบนั้นนะครับเพราะท่านทักษิณได้ นะครับ โชว์ฝีไม้ลายมือปราบเจ้าพ่ออิทธิพลปราบยาบ้า สงครามยาบ้ายาเสพติดนะครับ นะเห็นหรือยังเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินลูกหลานได้ไปเรียนเมืองนอกครับ แต่เขายายเที่ยงนะครับยึดอำนาจเสร็จมันก็มาเป็นนายกไงแต่มันมายกเลิกครับไอ้เขายายเที่ยงมันขาย 2-3 งวดครับเป็นนายกอยู่ปี7 เดือนครับ นะแล้วทุกวันนี่มึงเก็บแดกทุกวันครับขายหวยใต้ดินแดก นะพวกมึงพุงกลางครับแต่ประชาชนนะครับเหมือนกับมันไปทำบ่อนที่เขมรเนี่ยแหละครับไอ้ประยุทธ์3 ป.ที่ผ่านมาครับ นะไปทำบ่อนที่เขมรครับแทนที่มึงจะทำในประเทศไทยคนไทยจะได้ด้วยเหมือนทักษิณกำลังจะทำเขาจะทำเพื่อให้คนไทยได้ด้วยครับ นะแต่พวกมึงเนี่ยหาแดกแต่พวกมึงเองครับ นะแล้วก็มากดขี่ข่มเหงประชาชนครับนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งหลายทั้งมวลเพราะว่าโสโภสลัมก็ออกมาขู่ครับ นะบอกว่ากูจะยุบสภา นะครับนะ มึงเป็นใครมึงเป็นเจ้าของสภาเหรอครับ นะมึงเป็นเจ้าของสภาเหรอ นะครับ นะ ทำไมจะต้องตรวจสอบไม่ได้ครับ มึงเป็นใครมาจากไหนวะพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ มึงเส้นใหญ่เลยครับ กูจะได้เปิดโปงพวกมึงไง นะมึงเส้นใหญ่ขนาดไหนมึงถึงขั้นบอกว่าถ้า อธิปรายไม่ถ้ายื่นปั๊บกูจะยุบสภา นะ สภาชุดนี้นะครับมึงต้องเข้าใจนะครับ ภูมิธรรมจะยุบยังยุบไม่ได้ถ้ามึงยุบได้ก็แสดงว่ามึงนี่นะครับ <laughs> มึงเนี่ยทำลาย นะครับ ทำลายราชเลขานะมึงนะครับนะเอางาน ปวดหัวไปให้เขาอีกเลยนะ เอางานไปให้องคมนตรีปวดหัวอีกนะมึงนะเพราะองคมนตรีเขาตีกลับหมดแล้วเขาไม่ให้ยุบ ถ้ามึงยุบได้ก็แสดงว่ามึงเนี่ยครับ นะล่อนจ้อนพวกองคมนตรีครับสนับสนุนพรรคนี้ พี่น้องก็อย่าเลือกครับสมัยหน้าครับอย่าเลือกมัน นะพรรคนี้เส้นใหญ่ทำอะไรไม่ได้ครับพี่น้องไม่ต้องเลือกมันนะคนใต้นะ ถ้ามันยุบสภาได้นะครับถ้าพรรค เพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ มันขู่มันบอกว่าจะยุบสภาถ้างานไม่สำเร็จกูก็เป็น นายกรักษา การไปเรื่อย <coughs> เรื่อยครับนะอย่าเลือกมันครับมันเส้นใหญ่ถ้ามันยุบได้นะ เพราะว่านะครับถ้ามึงมีความเป็นคนนะพรรคของมึงกูถามนะครับ เงิน 4,000 ล้านครับที่มึงเอาไปลงบุรีรัมย์นะที่ไปแข่งรถนะมึงต้องเอามาช่วยเหลือคนใต้ ไอ้โสพลสารามไม่ควาย นะมึงเอาไปลงบ้านมึงได้ยังไงครับบ้านมึงน้ำท่วมเหรอ มึงเห็นความสำคัญแข่งรถมากกว่าพี่น้องบาดเจ็บล้มตายจากภัยน้ำท่วมเหรอไอ้โสพลสารามไม่ควาย นะโอ้โหอนุมัติภายใน7 วันครับ นะมูมามนะพวกมึงนะยาบ้าก็ขาย นะครับนะแล้วก็บ่อนการพนันฟอกเงินพวกครบวงจรหมดพวกมึงครับแถมเอาเงินเหมือนกับแก๊งสแกมเมอร์แล้วหลอกให้โอนเงินไปเลยนะ 4,000 ล้านครับ แข่งรถมึงทำไมต้องควบตั้ง5 ปีควาย นะมึงทำไมไม่อนุมัติปีเดียวครับ800 ล้านเอาแต่นี้มึงล่อไปตั้ง5 ปีเลยครับ แข่งรถพวกมึงครับประชาชนได้อะไรคนไทยได้อะไรคนบุรีรัมย์ได้อะไร คนบุรีรัมย์อยู่ดีกินดีมากขึ้นหรือยัง คนไม่มีคนจนแล้วเหรอในบุรีรัมย์ที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจบุรีรัมย์และคนบุรีรัมย์ได้อะไร กูเห็นได้แต่ไอ้ห้อยครับ หิ่งห้อยมาซื้อเสียง นะครับเอาซื้อครับพี่น้องชาวศรีสะเกษนะ ทีหลังนะครับจำหน้ามันไว้ครับ นะเห็นหรือยัง จำสันดานพวกนี้ไว้มันเส้นใหญ่เส้นองคมนตรีถ้ามันยุบสภาได้คือเส้นองคมนตรีครับ นะองคมนตรีพวกนี้กูก็อยากจะฝากไอ้นะครับ นะ ไอ้ <laughs> อิทธิพรแก้วทิพย์นะ มึงเอาคดีไอ้3 ปอเนี่ยครับ มาอุทธรณ์ใหม่ดูสินะมึงสั่งคดีมึงไต่สวนใหม่หน่อยนะ ไอ้ชาญชัยมึงร้องหน่อยเว้ยหมาซี่แม่มึง นะไอ้ชาญชัย ไอ้สมชายแสวงการครับมึงร้องหน่อยครับไอ้3 ปอนี่ครับ มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอครับมึงทำไมไม่ร้องมันบ้างครับ นะมันฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองครับถือว่าเป็นกบฏเป็นโจรนะครับ นะไอ้9 ตัวนี่ก็เป็นสมุนขี้ข้ารับใช้มันครับ เป็นสมุนโจรครับ นะรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญโจรครับ นะมึงทำไมถึงเงียบล่ะครับไอ้จตุพรครับ นะไอ้ขี้ข้าทุนเทา ขี้ข้าไอ้ฮุนเซนครับพวกมึงครับนะ <laughs> ขี้ข้าไอ้ฮุนเซนครับนะโอ้โห บ่อนการพนันสร้างไม่ได้ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะครับนะสร้างไม่ได้ กูเพิ่งรู้นะว่าพ่อมึงเดือดร้อนไงถ้าสร้างบ่อนถ้าทักษิณทำบ่อน พ่อแม่ของมึงเดือดร้อนไงฮุนเซนเดือดร้อน นะครับบุรีรัมย์เดือดร้อนไงถ้าสร้างบ่อนเพราะว่า สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็มีหุ้นส่วนที่นั่นนะอนุทินก็มีหุ้นส่วนที่นั่นครับไอ้เนเวียนมีหุ้นส่วนที่นั่นครับท่านผู้ชมพ่อซ่องสายตระกูลนะที่มันสร้างไม่ได้เพราะอะไร พี่น้องต้องเข้าใจนะครับอย่าเห็นแก่เงิน 3,000 5,000 ครับ มันเคยหลอกท่านท่านก็หลอกมันบ้างครับรับเงินอย่างเดียวครับอย่าไปโดยเฉพาะพรรคส้มเน่านะครับลืมไปเลยครับไม่ต้องไปยุ่งไปสนกับมันครับ พรรคหาแดกครับเป็นเสาค้ำอย่างเดียวครับ นะเพราะว่าถ้าท่านเลือกมันก็ไม่ได้มันนะครับมันก็มาเป็นนะครับมาขายแดกไงยกมือในสภาแดกครับขายแดกค้ำคนนั้นคนนี้ครับ นะเลือกมาอันดับหนึ่งก็มีประโยชน์อะไรครับนะเอาสำหรับวันนี้นะครับ Dang samwa ลาไปก่อนครับนะพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ